คุณผู้ชมคือทางด้านของผู้ว่าแล้วก็ตำรวจเองร่วมกันแถลงข่าวแล้วก็เข้าไปตรวจดู รถยนต์ของนางสาวสุนารีนะคะหรือว่าคุณปุ๋ยเนี่ยเป็นดาว TikTok อายุ 32 ปีก็จะมีคนติดตามเยอะมากเลยค่ะ จากการเข้าไปตรวจค้นในรถเนี่ยก็ไปเจออุปกรณ์ถ่ายภาพแล้วก็อุปกรณ์ฟองน้ำอะไรต่างๆของแบรนด์เนมที่อยู่ด้านในรถนะคะ จับกุมตัวเธอเนื่องจากว่าเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด แต่ว่าก่อนการจับกุมตัวคุณปุ๋ยดาว TikTok ได้ที่เนี่ยไปจับกุมนายธรรมรงค์อายุ 32 ปี แล้วก็นางจุธารัตน์ ได้ยาบ้าไป10,000 กว่าเม็ดค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยไปจับที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี เสร็จแล้วพอสอบถามทางด้านนายธรรมรงค์เขาก็ซัดทอดมาถึงคุณปุ๋ยนั่นแหละบอกว่ารับยาบ้ามาจากคุณปุ๋ยซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเขา
อืม
หลังจากนั้นตำรวจพอได้ข้อมูลว่าคุณปุ๋ยเกี่ยวข้อง วางแผนล่อซื้อ
ครับ
ยาบ้าอีก10,000 กว่าเม็ด
อืม
จนในท้ายที่สุดเนี่ยแหละค่ะคุณปุ๋ยปรากฏตัวพร้อมของกลาง
เออ
จับกุมเอาไว้ได้
ครับ